Det ser godt ud. มาเลยจ้ะทุกคนมากินข้าวนำกัน มื้อนี้ไปกินข้าวกับส้มตำค่ะ ตำมะละกอใส่กับแครอทนะคะ เปรี้ยวชอบกินแครอทนะคะ มะละกอนี่เปรี้ยวผสมใส่หน่อยหนึ่งนะคะ เห็นสีจืดๆแบบนี้แซ่บนะคะ เปรี้ยวใส่นี่เพราะว่าถ้ากินเหลือเปรี้ยวก็ปิดนะแม่ค่ะ เอาพลาสติกปิด ทุกคนเชื่อหรือเปล่าคะว่าอันนี้คือปลานะคะ แต่เขาเอามาเฮ็ดเป็นคือจั่งกุ้งนะแม่ค่ะ ถ้ารสชาตินะคะ คือกันกับลูกชิ้นปลาเลยค่ะ อันนี้มาจากประเทศเกาหลีนะคะ อันนี้ก็ปลาแห้งหมู่เอามาซื้อมาฝากนะคะ เปรี้ยวก็ลวกเส้นหมี่นะคะ เปรี้ยวก็สิใส่กระเทียมเจียวหน่อยนึงนะคะ นี่แหละค่ะ น้ำปลาอีกระปูนะคะ อร่อย นี่ค่ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำกัน สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวมากินนำกันเด้อจ้า ช่างเขามาเฮ็ดอันล้างท่อนะแม่ค่ะ ล้างท่ออยู่หน้าบ้านเปรี้ยว <laughs> มันถึงเวลานะแม่ค่ะ เขาก็เลยมาเฮ็ดทำความสะอาดท่อ <coughs> ใส่ลงไปนิดหนึ่งนะคะ กระเทียมเจียว ใส่พอให้มันหอม เอาคือเหม็นแท้เนาะบัดนี้ เขาทำความสะอาดท่อแล้วเหมือนเอาพลาสติกเขาลงไปเคลือบนะแม่ค่ะ ไปเคลือบในท่อแล้วบัดนี้ มาคุมเฮ็ดอยู่นี่หลายรอบแล้ว ว่าสิออกย่างออกไปถาม บ่ถามแล้วล่ะค่ะ <laughs> หิวข้าว มาเด้อค่ะ มากินส้มตำนำกัน นึกอยากกินส้มตำ ซื้อบักกอมา ตำไปเที่ยเดียว หน่วยหนึ่งซื้อมาจากร้านไทยนะคะ หน่วยละตั้ง 300 กว่าบาท 300 เกือบ 400 บาท ตำเที่ยเดียวจนมาขึ้นรา <laughs> บ่ตำอีก เปรี้ยวเป็นคนบ่ค่อยมักกินบักกออะไรไหมคะ อยู่บ้านเฮาว่าไปอย่าง บัดนี้มันก็เสียนะแม่ค่ะ แฟนเปรี้ยวก็เลยเอาทิ้ง เอาซื้อหน่วยใหม่มาอีก เปรี้ยวเลยว่า เอ้า ตำไปรอบนึง บ่อยากกินอีกแล้ว ก็เลยตำอีกนะแม่ค่ะ ย้านได้เอาทิ้งก่อน อร่อยๆ ทุกคนเบิ่ง ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาเขาเอามาปั้นเป็นรูปกุ้ง ของมาจากเกาหลีนะคะ อร่อยมากเลย มาเด้อจ้า มากินนำกัน ไปแล้ว <laughs> เขาทำความสะอาดท่อไปแล้วค่ะ มาสองคัน นี่แหละข้อดีของสวีเดน เขาทำความสะอาด แล้วก็เวลาฝนตกมาจั่งซี้นะคะ น้ำบ่ท่วมจั่งซี้นะคะ เขาทำความสะอาดท่อประจำนะคะ อร่อย อันนี้บักขาม หมู่เปรี้ยวซื้อมาให้ แกะเม็ดอย่างดีเลยทุกคนเบิ่ง บักขามหวาน อย่างดีเลยค่ะ อร่อย อร่อย อร่อยมากเลยค่ะ บักขามหวาน เพชรบูรณ์ หวานๆ ส้มๆ ได้กินของไทยก็ชื่นใจแล้วแม่ค่ะ หลังจากที่ไปเที่ยวสเปนมาเนาะค่ะทุกคน เปรี้ยวก็มาล่องเรือต่อ หน้าเปรี้ยวก็ดำ มีแต่คนถามเปรี้ยวไปเที่ยวไสมาเปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวก็เลยเล่าให้เขาฟังนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน อันตอนเปรี้ยวไปเที่ยวสเปนเนาะ เปรี้ยวไปเจอร้านอาหารอันนึงนะแม่ค่ะ ที่เขา เปรี้ยวว่ามันแปลกตาดี เปรี้ยวก็เลยเข้าไปเบิ่ง ทุกคนรู้บ่ อันอาหารคล้ายๆ ถ้าเห็นไปแล้วก็ ถ้าคิดไปแล้วก็คืออาหารน่ะ เฮ็ดอาหารแบบบ้านเฮา อาหารข้าวแกงน่ะแม่ค่ะ คืออาหารเฮ็ดเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ตักใส่ถุงซี้นะคะ แต่ว่าเขาสิสั่งเป็นกิโลขาย สั่งเป็นขีดขายน่ะแม่ค่ะ เปรี้ยวไปเจอเนาะ เปรี้ยวว่า เอ๊ะ คนคือมารุมหลายแท้ อีหยังนี่ ปกติเปรี้ยวสิเข้าไปในห้าง ในห้างนะคะ เฮาไปซื้ออาหารที่เขาปรุงเสร็จใหม่ๆ อาหารพื้นเมืองน่ะแม่ค่ะ เปรี้ยวอยากซิมอาหารสเปนเนาะ เปรี้ยวเอามากิน เปรี้ยวบ่มักทุกคน รสชาติแบบบ่นัวน่ะแม่ค่ะ เปรี้ยวเป็นคนแบบ อาหารถ้าบ่นัวแล้วมันเฮ็ดให้เรากินบ่แซ่บน่ะแหมค่ะ เว้าง่ายๆ เนาะ <laughs> บัดนี้เปียวก็เลยพากันไปต่อแถว เปียวก็เลยเห็นน่ะแหมค่ะ หอยเขาดองใส่กับอันน้ำส้มสายชูหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีน้ำมัน แล้วก็มีอันหัวหอม กระเทียม แล้วก็มีพริกสามสีเนาะค่ะเนาะ เขาก็ปรุงรสชาติ เปียวก็เลยว่า เอ๊ะ อิหยังน่าสนใจแท้ โตใหญ่ๆ ซะล่ะ เปียวก็เลยไปสั่งให้เขาเอาใส่กล่องให้ บัดนี้นะคะทุกคน เขาก็เลยตักให้เปียว เขาถามว่าให้เจ้าบอกสต็อปเด้อ ลาวเว้าเป็นภาษาสเปน เปียวก็เว้าเป็นภาษาสวีเดนใช่ไหมคะ <laughs> คุยกัน เปียวก็เลยอยากหัว บัดนี้เปียวว่าพอ พอ พอ เพิ่นก็ตักให้เปียว ตักใส่สามรอบสี่รอบ บัดนี้เปียวว่าพอ พอ เปียวก็เลยเอามากินนะคะทุกคน แล้วก็อร่อย อร่อย แล้วก็พริกดองเขาเปียวชอบมากเลยนะคะ พริกดองเขานี่จะดองใส่กับน้ำส้มสายชู แล้วก็ใส่ผงนัวน่ะแหมค่ะ มันก็จะออกรสชาติแบบส้มน้อยๆ แล้วก็แบบออกนัวๆ คล้ายๆ กับรสชาติของรสดีน่ะแหมค่ะ แต่ว่านัวแบบแปลกๆ น่ะแหม เปียวก็บ่รู้ว่าเป็นนำหยังเนาะ อร่อยค่ะทุกคน ไปกินอาหารพื้นเมืองของเขา แล้วก็แบบถูกมากอะค่ะทุกคน เปียวถ้าเปรียบกับเฮาไปนั่งกินในร้านจั่งซี้นะคะ คือนั่งกินทางในร้านนะคะ อร่อย แต่ก็แบบบ่เต็มที่น่ะแหมค่ะ เหมือนมันบ่สุดนะคะ ถ้าไปกินอาหารหม่องใดที่เว้าไปแล้วก็คือจั่งคนพื้นที่กินน่ะ ทุกคน มันจะอร่อย เปียวชอบมากเลย เปียวก็เลยบอกแม่ย่าน่ะแหมค่ะว่า ร้านอาหารตรงนี้เด้อย่า เปียวไปลองไปซื้อมากิน เปียวก็เลยถ่ายรูปมาให้ย่าเบิ่ง เพราะว่าย่าน่ะ ลาวไปอยู่หั้นโดนก็จริงเด้ค่ะ แต่ลาวบ่เห็นร้านพวกนี้จั่งซี้นะคะ เปียวว่าถูกด้วย แล้วก็อร่อย สำหรับเปียว เปียวว่าถูกนะคะ แล้วก็มีพวกอันมันฝรั่งอันอบจั่งซี้นะคะ แล้วก็มีพวกหอมทอดจั่งซี้นะคะ อร่อยนะแหมค่ะ เปียวชอบอาหารแบบ บอกง่ายๆ อาหารพื้นเมือง ถ้าไปหม่องที่คนประเทศเขากิน มันจะแบบ มันมาถึงประเทศเขาแล้วจั่งซี้นะคะ คือจั่งบ้านเฮา ถ้าไปกินอาหารตามสั่งกับอาหารในร้านก็ต่างกันเด้ค่ะทุกคน หรือว่าอาหารข้าวแกงจั่งซี้นะคะ ตามกรุงเทพฯ เป็นบางซอย เว้าไปแล้วก็คือจั่งเยาวราช ซอยเยาวราชจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวคิดเนาะค่ะเนาะ อร่อยหลาย แล้วเปียวก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ นี่คือช่วงหน้าร้อนเนาะค่ะ เฮาไปพักผ่อน เฮาได้ไปกินไปเที่ยว ได้ไปเห็นอิหยัง เปียวก็อยากเอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ เปียวก็บ่ได้ว่าใช้ชีวิตเลิศหรูอิหยังนะคะ เปียวก็ใช้ชีวิตทั่วไป แล้วก็กินอยู่แบบพอเพียง แล้วก็มีโอกาสได้ไปเที่ยว ได้ไปเห็นอันสังคมใหม่ๆ จั่งซี้นะคะ เปียวก็อยากเก็บมาให้ทุกคนได้เบิ่งว่าบ้านเมืองเขากินกันอยู่แบบใด เขาใช้ชีวิตแบบใด ก็มีความคล้ายคลึงบ้านเฮาอยู่นะคะ แต่ละหม่องที่เปียวไป เปียวก็ได้ไปเห็นอิหยังใหม่ๆ จั่งซี้นะคะทุกคน เปียวก็อยากเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนได้เบิ่งนะคะ นะ แฟนเปียวมาพอดี ลาวมาส่งเปียวนะคะ ลาวก็เลยไปเฮ็ดงานต่อ เอาล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยวจั่งใดเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเปียวไปกินข้าวต่อก่อนนะคะ บ๊ายบาย